สวัสดีครับ รายการ
ไอสัตว์ไป
อาร์ นี่จะมาขอบคุณ
อะไร
sub ของต้ากันนะครับ ขอบคุณแทนต้านั่นเองครับ ผมก็ดีใจด้วยครับสำหรับหนึ่งร้อย
เย่
sub นี้ แต่กูก็ยังไม่ถึงร้อย sub เลยนะฮะ ขอให้ทุกคนมากด sub ผมด้วยฮะ RCF TV อะ
อ่าใช่ครับ KOKOROPPER ด้วยอย่าด้วยนะจ๊ะที่รัก
แล้ว
อ่ะ
แล้วอืม
อ่ะก็ขอให้เออต้าประสบความสำเร็จสักประมาณหนึ่งแสน sub นะครับ
ชาติหน้า
ที่
ให้ไปได้หนึ่งพันเลย
เออผมขอให้ได้หนึ่งหนึ่งแสน sub ฮะหนึ่งแสน sub น้ำตาฮะถุยไม่ใช่ฮะ
หนึ่งแสนนะ
อยากเตะโอ๊ตก็หมดเนี่ยเลย
เออ
จะให้ไปหนึ่งแสนเลยแล้วก็
เออโอ้
หนึ่งแสนในเกม
แสนสาหัสนะครับ
ตาย
อืม
<laughs>
อะไร อะไร
ไป ไป
ฮะ
คิดยังไง
อะไร
คิดยังไงกับช่องกู
นั่นดิ
ก็รู้สึกดีดีดี
แล้วโอ๊ตอ่ะโอ๊ต
เออ ผมก็รู้สึก เออมึงจำเรื่องมันวะควาย
ดีดีดี ก็รู้สึก
เออคือคุณมึงซับเร็วไปนะครับ
ก็ก็กูโหดไง
โหดจริงๆไอ้โหด
โอ้ พ่อมึงตาย
จบคิวแค่นี้